มาครับผม
อ่ะพร้อมเนาะอ่ะพี่บุ๋นเปรมพูดถึงงานในวันนี้หน่อยครับ
ได้ครับผมก็
ครับผมก็งานวันนี้เป็นงาน
แย่งกันพูดเลย
<laughs> งานวันนี้เป็นของ vivo เนาะเราก็มีภาพยนตร์สั้น
ใช่ครับผม ใช่
ที่บอกเลยว่าถ่ายด้วยมือถือ
ถ่ายทำถูกต้องซึ่งแบบเราตื่นเต้นด้วยความที่ของ vivo อ่ะกล้อง vivo เขาดีมากอยู่แล้วจากที่เราแบบได้ลง
ใช่
IG
ใช่
ใช่แบบ
รูปที่เราถ่ายตอนกลางคืนเนี่ยโอ้โหมันเหมือนแบบถ่ายตอนกลางวันปกติเลยใช่แล้วคือวันเนี้ย
ถูกต้อง
ทาง vivo เขาทำภาพยนตร์สั้น
สั้นขึ้นมา
ซึ่งเราอยากรู้มากวิธีการถ่ายทำโดยใช้กล้องโทรศัพท์ส่วนตัวไม่เคยเห็นไง
จะเป็นยังไง ไม่เคยเห็นเหมือนกัน
ไม่เคยเห็นไงนี่ก็อยากรู้ว่าเอ้ยเขาจะถ่ายทำออกมาแล้วมันภาพมันเป็นยังไง
ใช่ ใช่แล้ว
เออนี่ซึ่งน่าสนใจมาก
ถูกต้องแล้วยิ่ง เขาเรียกว่าอะไรคนดำเนินเรื่องเป็นพี่บอยปกรณ์
อ่าใช่ครับผม
ใช่ยิ่งตื่นเต้นเข้าไปใหญ่เลยครับผม
คือหลายคนเนี่ยอาจจะคิดว่าการถ่ายทำภาพยนตร์เนี่ย
อืม
จะต้องเป็นกล้องตัวใหญ่
อ่าใช่ใช่
แต่ ทุกวันนี้เทคโนโลยี
มันไปไกลถูกต้อง
มันไปไกลมาก ก็ใช้โทรศัพท์ถ่ายทำภาพยนตร์ก็ได้ฮะ
ใช่ครับผมตอนเราเห็น trailer เอ้ย
ก็คือส่วนตัวของเราก็คือยืนยันว่าโอเคฟังก์ชันนี่คือโดนใจวัยรุ่นแน่นอน
โดนใจแน่นอนครับผม
แน่นอนครับผมยิ่งเป็นสายแบบถ่ายรูปอย่างพวกเราเนี่ยคือต้องโดนกล้องเขาดีมากใช่ครับผม
อืม ใช่ครับผม
ให้ฝากนิดนึงเนาะ
ได้ฝากหน่อยครับผมครับ
อ๋อได้ครับผมก็อ่ะ
ครับผม
เริ่มก่อนเอาไปชุบ
อ่ะ
<laughs> เอาพี่อู๋พูดก่อนเลย
ได้ครับผมก็ฝากงานในวันนี้ของทาง vivo นะครับผมเป็นภาพยนตร์สั้นเรื่อง The Escape Room นะครับผมใช่ซึ่งการถ่ายทำจะใช้กล้องโทรศัพท์ของทาง vivo ใช่ครับผมก็จะเห็นความแปลกใหม่อะไรหลายอย่างเนาะใช่ครับผมก็ฝากติดตามด้วย
ใช่ครับ กล้องโทรศัพท์ ถ่ายทำทั้งเรื่อง ใช่ครับ อืม ก็ ใช่ครับอยากให้ทุกคนมาดูนะว่าเอ้ยการใช้กล้องโทรศัพท์มาถ่ายมันจะเป็นยังไงอยากให้ทุกคนมาดูจริงๆครับผม
ใช่ ถูกต้องครับผม
อ่ะผลงานของเราหน่อยที่จะ on air มีซีรีส์ใกล้ on air แล้วเออยัง
ได้ครับผม
โอเค
ไงครับ
ก็ ของบุญนะครับผมจะมีโปรเจกต์Be My Boyfriend 2 ใช่ครับผมก็จะมีทั้งคอนเสิร์ตรวมถึงซีรีส์ด้วยนะครับผมก็ฝากติดตามด้วยแล้วก็ที่เพิ่งถ่ายจบกันไปของเรา
ไม่บอยเป็น อืม ใช่ครับ เป็นอีเวนต์ซันครับผมชันนี่ลานายอาทิตย์ครับผมก็เพิ่งถ่ายจบไปเช่นกันครับผมก็น่า
ใช่ครับ ใช่ฮะ
คิดว่าน่าจะ on air ประมาณเดือนมิถุนาปลายเดือนมิถุนายน
ประมาณนั้นใช่ครับผม
ครับผมแล้วก็มีเชือกป่าน
โปรเจกต์ใหญ่ของเราเชือกป่าน
<laughs> จริงๆเรา
หลายคนรอลุ้นมากเลยอันนี้
รอลุ้นหลายคนแบบเออเมื่อไหร่
ไม่ใช่แค่หลายคนบุญก็รอลุ้นบุ๋นเปรมรอลุ้นมากจนแบบอันเนี้ยปีนี้ลงไทม์ไลน์ไปแล้วว่าได้ดูแน่นอน
ยังไงยังไงก็ต้อง on ตอนนี้
พฤศจิกายนนี้
ใช่ครับผม
ใช่ครับผมก็ฝากทุกคนติดตามผลงานของพวกเราด้วยนะครับผม
ใช่ครับผม
ตื่นเต้นหรือกดดันอะไรไหมพอหลายคนแบบคาดหวังเออรอชมเชือกป่าน
โอ้จริงๆตอนนี้นะมันเลยคำว่าตื่นเต้นไป
ในเมื่อถ่าย
ใช
แล้วครับผมมันตื่นเต้นจนหายไปแล้ว
่ ถูกต้อง
คือเรามีเวลาทำใจกับมัน <laughs> เรารู้ทุกกระบวนการของมัน
เออเออเออ
มาก่อนเนี่ยว่าเอ้ยจะถ่ายแล้วก็ไม่ได้ถ่ายจะถ่ายแล้วโดนโควิดอีกคือเราอยู่จนเราชินเราคิดว่าเราทำหน้าที่ตัวเองในการเป็นนักแสดงดีกว่า
ใช่ อ่า ถูกต้องทำให้มันออกมาดีที่สุดเพื่อโอ้ขอโทษครับเพื่อตอบแทนแฟนคลับด้วยใช่ครับ
ใช่เนาะ อืม ใช่ครับ
ก็คือตอนนี้คือบทนี่คือเข้าไปอยู่ในอันนี้หมดแล้วนะใส่เลือด
ผม
ใส่เลือดไป
ก็คือท่องมาก็คือ
ก็อ่านอ่านอ่านทวนๆไปด้วยใช่
เออ
ใช่ครับผม
ครับผมแล้วช่วงนี้ก็มีแบบบิวหุ่นนิดนึง
อืม
เออ
ใช่ครับผม
มันต้องโชว์เยอะไหมล่ะเรื่องนี้แบบรอบเนี้ย
ก็นักว่ายน้ำอ่ะเนาะ <laughs> ก็จะมีส่วนใหญ่จะเป็นหนักที่เขาเพราะเขาแบบ
<laughs> ใช่ครับผม
เออ
ต้องคัดทีมชาติอะไรอย่างงี้ก็จะเป็นหนักที่เขาเราจะเป็นโค้ชอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบรองประธานชมรมก็จะคอยสั่งเขาอะไรอย่างเงี้ยก็ของบุญจะไม่ค่อยขนาดนั้นแต่ของเขาอาจจะเยอะหน่อย
เออ เออ แต่
แต่
ใช่ครับ
มันมีซีนแบบเอะอะถอดใช่ไหม
เรื่องของเรื่องหุ่นได้หรือยังเอ่ยพี่เจ
เออาถอดนี่คือหมายถึงยังไงฮะ
ไปซีนแบบเอ้ยเอะอะเดี๋ยวถอดละถอดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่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 
ไม่ฮะก็คือถ้าว่ายน้ำก็คงถอด
ใช่ใช่
เสื้อออกฮะ
ใช่คือมันเอาที่สมควรแบบตามซีนที่สมควรดีกว่าอย่างเช่นว่ายน้ำมันก็คงต้องถอดเสื้อผ้าเหลือกางเกงว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็เหมือนนักว่ายน้ำทั่วไปใช่ครับผมส่วนหุ่น
ใช่ใช่ ใช่ครับผม
หุ่นได้ยัง
ก็รอดูกันไปคือเอาจริงๆก็ทำพยายามทำให้เต็มที่ที่สุดอาจจะไม่ได้ออกมาแบบโดนใจทุกคนแต่ก็
ใช่ครับ เราก็เต็มที่
ให้เชื่อไว้ว่าเราพยายามทำเต็มที่ที่สุดแล้วใช่ครับผม
ก็ถือว่า firm ตอนนี้ก็คือเร่ง firm
เร่งก็เร่งอยู่ก็ <laughs> พยายามกินอาหาร
เร่งเปิม
ทำไมขำมาลูก
คลีนนู่นนี่นั่นไว้
แล้วเร่งเปิมอัดเวย์โปรตีนอย่างเดียวนะ
อ่า
ออกกำลังกายไม่ออกนะออกกินอย่างเดียว
ใช่ ครับ
อ่ะก็ฝากติดตามกันด้วยเนาะผลงานของบุญ
ครับผม
ใช่ครับผม
เปรมเนาะ
อ่ะเดี๋ยวพี่ก็แบบพูดกลับแบบอีกอันหนึ่งเนาะกลับกับเกาหลีกันเนี่ยเป็นไงบ้าง
อ๋อ อ๋อของบุญใช่ไหมครับผมที่จริงอะบุญวางแผนบินไปแค่6วันใช่แต่ไปมาคือตั๋วมันมีปัญหาก็เลยต้องเลื่อนเลื่อนเลื่อนไปเรื่อยๆจนถึงวันที่20เนี่ยเราแบบไม่ได้แล้วเราต้องกลับมาทำงานก็เลยต้องซื้อตั๋วใหม่เลยใช่แล้วด้วย
อืม
อืม
ความที่ flight บินมันมีถึงวันที่23อ่ะเราก็เลยต้องกลับวันที่23ครับผมใช่แล้วก็ค่อยมา
อืม
refund เงินเราคืนทีหลัง
หายากเลยไหมรอบนี้เพราะว่ามันห่างหายกันไป
ใช่ หายอยากเลย
เขาบอกว่าไปจนไม่รู้จะทำอะไร
13 วัน ใช่คือแบบเราแรกๆเราก็ตื่นเต้นได้ไปนู่นไปนี่พอหลังๆไม่นะออกไปกินข้าวกลับเข้าห้องนอนอย่างเงี้ยแค่นี้ใช่ครับผม
อืม
แพลนจากนี้จะมีไปที่ไหนต่ออีกไหมสำหรับเรา
โอ้คงไม่มีแล้วล่ะฮะทำงานหาเงินก่อนครับ
ต้องลุยแล้วใช่ไหม
ใช้เงินไปเยอะมากที่นู่น
ไม่อยากบอกตัวเลขเมื่อกี้ถามเขาไปแล้วโอเค
เฮ้ย
เออกูโดนดุใช่ไหม
<laughs>
อ่ะ
โอเค
โอนะ
ครับผมขอบคุณมากคร
ครับผมขอบคุณมาก
โอัเคค่
บ
ครับ
ะ
เอา insert หน่อยนะ insert
ได้
นะ